สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2Sweet หวานไปไหม สำหรับ EP นี้เราจะไปแคมปิ้งกันที่จังหวัดเพชรบุรี สถานที่ที่เราจะไปแคมปิ้งกันนี้ชื่อว่า Bambusa Camp ค่ะ ใช่ไหม <laughs> สถานที่ที่เราจะไปแคมปิ้งกันวันนี้ชื่อว่า Bambusa Camp จะบรรยากาศยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันค่ะ
Bambusa Camp ตั้งอยู่ที่อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ระยะทางจากสมุทรปราการ 175 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงค่ะ เส้นทางการเดินทางไป Bambusa Camp เราจะใช้เส้นทางผ่านจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม แล้วเข้าสู่เพชรบุรี โดยเราจะชิดซ้ายเพื่อขึ้นสะพานไปยังทางอำเภอท่ายางค่ะ แล้วขับตรงไปเรื่อยๆ พอใกล้ถึงเราจะเห็นป้ายแบมบูซ่าอยู่ทางขวามือนะคะ ให้ขับตรงไปนิดหน่อยแล้วก็เตรียมเลี้ยวซ้ายที่ซอยข้างหน้านี้ค่ะ เลี้ยวซ้ายแล้วถนนจะกลายเป็นถนนที่จะไม่สามารถสวนกันได้เลยนะคะ ค่อนข้างสวนกันได้ลำบากนิดนึง ก็จะขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ พอขับตรงมาเรื่อยๆสักระยะหนึ่งจะเป็นทางแยกนะคะ โดยจะมีป้ายบอกเป็นระยะค่ะ ให้เราเลี้ยวซ้ายค่ะ เราขับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดที่เป็นสิ้นสุดทางปูนค่ะ จนจะเป็นดินแดง เราก็ขับชิดขวาเข้าไปค่ะ เราก็จะขับเข้ามาลึกหน่อยนะคะ ที่เป็นดินแดงไม่ต้องกลัวว่าหลงนะคะ ตรงมาเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาข้างหน้าค่ะ ซึ่ง เขาก็จะมีป้ายบอกทางให้นะคะว่าแบมบูซ่าเลี้ยวขวาค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ทางเข้า Bambusa Camp ค่ะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นทางเข้า เดี๋ยว ทางซ้ายมือจะเป็นจุดเช็คอินลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราขอไปแวะ ลงทะเบียนก่อนนะคะ ค่ะลงทะเบียนกันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปจอดก่อนนะคะ เพื่อเลือกจุดกางเต็นท์กันค่ะ หลังจากที่เราเลือกสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการกางเต็นท์กันค่ะ ที่นี่จะคิดค่าบริการกางเต็นท์คนละ 200 บาทต่อคนต่อคืนค่ะ ที่นี่จะมีปลั๊กไฟฟ้าให้พ่วงค่ะ ใช้ฟรีค่ะ แล้วก็การกางเต็นท์สามารถแยกทาร์ปกับเต็นท์ได้แต่ขอให้กางเป็นแนวลึกนะคะ เป็นแนวเส้นตรงค่ะ ค่ะกางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมห้องน้ำกันก่อนเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคนใช้ ยังมีคนเข้ามาไม่เยอะก็เลยเดี๋ยวขอพาไปดูห้องน้ำกันก่อนเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่จะมี2จุดใหญ่ๆก็คือจุดตรงเนี้ยเดี๋ยวหวานจะให้ดูจุดตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันใกล้ที่พักเราเนาะ ใกล้เต็นท์เรา ตรงนี้ก็จะมี2จุดย่อยๆเหมือนกันนะคะ คือเนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ยเป็นสร้างใหม่ ส่วนทางขวาเนี่ยน่าจะสร้างก่อน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของผู้หญิงนะคะ ห้องอาบน้ำนี่ จะให้ดูห้องอาบน้ำ ค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ แล้วก็จะมีรองเท้าให้เราเปลี่ยนด้วย แล้วก็จะมีห้องสุขา เห็นไหมเอ่ย ห้องสุขาจะมี2ห้อง ห้องน้ำจะมี1ห้องสำหรับตรงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ จุดนี้ อันนี้ในส่วนของผู้หญิงนะคะ ส่วนของผู้ชายจะอยู่อีกฟากหนึ่ง และเดี๋ยวหวานจะพาไปชมจุดที่เขาเพิ่งสร้างใหม่เนี่ยอยู่ข้างๆกันเนี่ยค่ะ อันนี้ก็นับเป็นรวมจุดเดียวกันเลยนะ จริงๆมีอีกจุดหนึ่งนู่นอยู่ตรงทางเข้าอะค่ะ ห้องน้ำตรงนี้จะทำเพิ่มฝั่งหญิงจะมี2ห้องค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องรวมก็คือเป็นห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำในตัวเลยค่ะ ห้องนี้ก็จะกว้างกว่าจุดเมื่อกี้หน่อย ก็จะสะอาดมาก เพราะว่ายังใหม่อยู่เลย จริงๆห้องน้ำจะสะอาดหรือไม่สะอาดส่วนหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับผู้ที่มากางเต็นท์ด้วยเนาะ ถ้าเราช่วยกันรักษาความสะอาดก็จะสะอาดค่ะ เพราะว่าจริงๆทางที่พักหรือว่าจุดลานกางเต็นท์เนี่ยเขาก็ทำความสะอาดให้อยู่แล้ว นี่เขาก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนเหมือนกันค่ะทุกห้องเนาะ ห้องใครห้องมันเลย ข้างๆก็จะมีอ่างล้างมือนะคะ นี่2อ่าง มีสบู่เหลวให้มีทิชชู่ให้พร้อมค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณของห้องน้ำในส่วนที่วันมากางเต็นท์เนาะ ส่วนห้องน้ำอีกฝั่งอยู่ฝั่งนู้นทางซ้ายนู้นนะคะ วันยังไม่ได้พาไปดูเนาะ จริงๆก็คล้ายๆกันนี่แหละค่ะ ห้องน้ำที่นี่ค่อนข้างสะอาดเลย แล้วก็มีต้นไม้ค่อนข้างบดบังสายตา ซึ่งถ้ามองมาจากไกลๆเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นตัวประตูห้องน้ำเลยด้วยซ้ำค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดล้างจานกันนะ จุดล้างจานที่เนี่ยก็จะมีหลายจุดอยู่ค่ะ แต่ใกล้ๆห้องน้ำเนี่ยจะมีจุดนี้ จะมีอยู่2จุด มีถังขยะให้ด้วย เดี๋ยววันจะเปิดน้ำให้ดูนะคะว่าน้ำแรงไหม นี่น้ำแรงแล้วก็สะอาดมากด้วยค่ะ ส่วนการจอดรถส่วนใหญ่ก็จะจอดทางโซนนี้แหละค่ะ โซนทางซ้ายเนี่ยค่ะ ทางเดียวกับอ่างล้างจานเนาะ เห็นไหมที่นี่เขาจะมีถุงขยะให้ด้วย ทั้งอ่างล้างจานและก็ห้องน้ำก็จะไม่ไกลจากที่กางเต็นท์นะคะ นี่ส่วนใหญ่ก็จะกางกันแถวนี้ค่ะยาวไปเลย ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้เอง เดินไม่กี่นาทีก็ถึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหวานจะพาทุกคนไปชมบริเวณจุดลานกางเต็นท์ทางซ้ายมือก่อนเนาะ ทางซ้ายมือของที่หวานกางเต็นท์ฝั่งซ้ายสุดเลยละกัน เดี๋ยวค่อยเดินไปทางขวากันค่ะ ทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นลานค่อนข้างหนาเลยนะคะ หญ้านี่นุ่มมากเลย แล้วก็จะมีจุดให้ลงเล่นน้ำทางนี้ด้วย จะมีแพค่ะ มีแพหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร มีแพไม้ไผ่ใช่ ให้ลงไปเล่นน้ำคือสามารถเอาขาห้อยเล่นน้ำได้เลยค่ะ และส่วนใหญ่เขาก็จะไปเล่นน้ำกันตรงจุดทางขวา แล้วก็ไหลตามน้ำมา แล้วก็มาขึ้นตรงบริเวณนี้นะคะ ตรงบริเวณด้านซ้ายของลานกางเต็นท์นี่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่หลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวเหมือนกันค่ะ เขาก็จะมีปลั๊กไฟให้ตามจุดต่างๆ ซึ่งถือว่ามีจุดพ่วงปลั๊กไฟนี่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะค่ะนี่คือบรรยากาศของฝั่งลานกางเต็นท์ทางซ้ายเนาะ เห็นไหมคะ เขาจะมีต้นไม้ร่มๆให้ด้วย แต่เวลากางอยู่ใต้ต้นไม้ก็ระวังกิ่งไม้กันด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศลานกางเต็นท์ฝั่งซ้ายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสักพักหวานจะพาไปชมฝั่งขวากันค่ะ ซึ่งโซนตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนมากันเป็นครอบครัวเนาะ ก็จะชอบเพราะว่าร่มรื่นอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็กลางวันไม่ร้อนด้วยค่ะ ที่นี่เขาจะแบ่งโซนกางเต็นท์เป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือโซนฝั่งซ้ายของลานกางเต็นท์ทั้งหมด เดี๋ยวหวานจะชี้ให้ดูว่าเขาแบ่งจุดจากตรงไหนเนาะ ฝั่งซ้ายจะเป็นกลุ่มที่มาเป็นคู่ 2 คน 3 คน หรือกลุ่มคณะย่อยๆที่ต้องการความสงบ ไม่ต้องการเสียงดังวุ่นวายนะคะ และกลุ่มทางขวานู่นไกลๆต้นไม้ใหญ่ๆนู่นนะคะ เป็นต้นไป เดี๋ยวหวานจะเดินพาไปนะ ตรงนั้นจะเป็นกลุ่มที่มาแบบสังสรรค์ปาร์ตี้ หรือว่าอาจจะมีการใช้เสียง หรือว่าชอบแบบว่าเปิดเพลงเสียงดังนิดหน่อย แต่อาจจะไม่ได้ดังมากแล้วนะคะ คือเขาแบ่งโซนกันแบบนี้เลย ก็คือจะอยู่ฝั่งขวาทั้งหมดสำหรับคนที่มาเป็นกลุ่มคณะเพื่อน หรือว่า อาจจะมีการเปิดเพลง แต่กลุ่มที่รักสงบหรือมาเป็นคู่ต้องการพักผ่อนก็จะอยู่ทางโซนซ้ายทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันจะพาไปดูโซนฝั่งขวากันเนาะ ตรงนี้ยังเป็นโซนฝั่งซ้ายอยู่นะ นี่บรรยากาศตรงรอบๆเต็นท์ค่ะ ตรงนี้ก็ยังเป็นโซนฝั่งซ้ายอยู่นะ คืออาณาเขตจะอยู่ตรงนู้นต้นไม้ใหญ่ๆนู่นเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราพาชมเดินบรรยากาศกันค่ะ ตรงนี้ยังเป็นโซนสงบอยู่นะคะ นี่เห็นห้องน้ำไหมหวานบอกแล้วว่าเขาจะปลูกต้นไม้ไว้แบบแทบมองไม่เห็นเลยว่ามีประตูห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะปิดบังสายตาจากข้างนอกนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวหวานจะพาไปชมลานจุดต่างๆต่อนะคะ ค่ะ ตรงจุดนี้ก็ยังเป็นจุดของโซนฝั่งซ้ายอยู่นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีปลั๊กพ่วงให้เป็นจุดๆเลย ซึ่งไม่ต้องกลัวว่าปลั๊กจะไม่พอนะคะ หญ้าจะค่อนข้างหนาเลย ยิ่งตรงนี้หญ้าก็จะหนากว่าตรงจุดที่เรากางเต็นท์ด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถลงไปเล่นน้ำนั่งตรงแพตรงนี้ได้นะคะ ที่นี่เขาจะมีบริการเสื้อชูชีพไว้เป็นจุดๆให้นะคะ ก็มีหลายไซส์ตั้งแต่ S M L XL ค่ะ สามารถใส่ได้ฟรีค่ะ ไม่เสียค่าบริการ แนะนำว่าให้ใส่ก่อนลงน้ำนะคะ บริเวณโซนนี้จะค่อนข้างร่มทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็หญ้าก็จะหนาเป็นพิเศษกว่าตรงจุดอื่นค่ะ แต่ว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่เขา แบ่งระหว่างโซนขวากับโซนซ้ายของลานกางเต็นท์ค่ะ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยคือ ห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง ซึ่งลักษณะจะเหมือนกับที่หวานพาไปชมเมื่อช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ส่วนจุดตรงนั้นจะเป็นจุดบริการลงทะเบียนตอนเข้ามาค่ะ เห็นเชือกเส้นนี้ไหมคะเนี่ยค่ะ จะเป็นจุดที่แบ่งทางโซนขวา ตรงนี้จะเป็นจุดที่มากันเป็นกลุ่ม แล้วก็มีการใช้เสียงนะคะ ส่วนโซนซ้ายก็จะเป็นจุดที่มากันแบบคู่ หรือว่าต้องการความสงบ หรือว่ามาเป็นกลุ่ม แต่ว่าต้องการความสงบมาพักผ่อนเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูโซนขวากันนะคะ นี่คือบรรยากาศโซนขวานะคะ ซึ่งถ้าใครมาคู่แล้วอยากมาอยู่โซนนี้ก็ได้นะคะ เขาไม่ได้บังคับ เพียงแต่ว่าเขาต้องการแบ่งโซนให้ชัดเจนเพื่อบางคนที่ต้องการความสงบก็ไปทางโซนซ้ายเอาค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีรถเข็นแบบนี้ค่ะ ไว้บริการให้ด้วย เผื่อใครไม่มีรถเข็นมาเนาะ แล้วก็โซนฝั่งนี้เขาจะจัดเป็นล็อกๆนะคะ เหมือนประมาณว่ากลุ่มละล็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งล็อกหนึ่งก็ค่อนข้างกว้างนะ สามารถกางได้หลายเต็นท์เลย แต่วันจะพยายามไม่ถ่ายเต็นท์คนอื่นให้ดูเนาะ เพราะว่ามีหลายๆคนเขาก็อยู่ตรงเต็นท์เนาะ จะได้ไม่ไป ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เขาสร้างใหม่นะคะ สำหรับลานนี้ก็จะเป็นจุดที่3แล้วก็จะมีอ่างล้างมือให้ด้วย อ่างล้างจาน พูดผิด และตรงนี้ก็สามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำแล้วก็ไหลตามน้ำไปยังจุดที่เรากางเต็นท์กันนะคะ นี่ที่นี่จะมีเสื้อชูชีพห้อยอย่างนี้เป็นจุดๆให้เราสวมใส่ก่อนที่จะลงเล่นน้ำกันค่ะ นี่คือบรรยากาศให้ดูอีกรอบนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันละน้ำที่นี่ก็ไม่ลึกนะคะ ตรงบริเวณขอบๆตรงนี้จะค่อนข้างตื้นอยู่สามารถเล่นได้ค่ะ ไปกันค่ะทุกคน เมื่อกี้เดินชมบรรยากาศทางบนบกแล้ว ตอนนี้เรามาชมบรรยากาศทางน้ำกันนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เราไม่ได้ว่ายค่ะ เราเกาะเข้าไปเฉยๆค่ะสำหรับ EP นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง 2Sweet หวานไปไหมให้ด้วยค่ะ สำหรับ EP หน้าเราจะไปกางเต็นท์หรือไปเที่ยวสถานที่ไหนกันนั้น ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ หรือถ้ามีท่านใดอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้กับเราสองคนก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะสำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยค่ะสำหรับ EP นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ